สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเช้าวันพุธนะคะที่ 27 สิงหาคมนั่นเองค่ะ กับเฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะ และมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีมาทั้งหมด 10 เล่มค่ะ มีทั้งเป็นแหนบร่องรถ Jeep และก็เหล็กตลับลูกปืนเยอรมันเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นมีดในเรื่องของการใช้งานหนัก ใช้งานจริงได้นะคะ และก็เป็นมีดเพื่อการเกษตรนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยสำหรับแหนบร่องของเราวันนี้จะมากัน 4 เล่มนะคะสำหรับที่เห็นวันนี้ก็จะเป็นเล่มเล็กค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราตัดแบ่งครึ่งนะคะ ที่จริงแล้วมันต้องประกบกันแบบนี้นะคะ ก็จะมีรอยของแหนบร่องนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องจับยังไงให้ดู เพราะว่ามันจะมีร่องเป็นเอกลักษณ์นะคะของเหล็ก แหนบร่องรถ Jeep นั่นเองค่ะ ตรงนี้จะมีรอยอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ จึงทำให้ PPF ให้ PPFC เนี่ยสังเกตได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นงานเหล็กแหนบร่องรถ Jeep นั่นเองค่ะสำหรับใบที่ 1 ตรงนี้ ใบยาวอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 1.9 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ด้วยเป็นปลอกคอเหล็กด้วยนะคะ ตรงนี้ ก็จะมาแบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้กับเบอร์โทร 064-989-2265 ค่ะ เฌอเบลล์มีดดาบไทยนั่นเองค่ะ และสำหรับงานเล่มที่ 1 ตรงนี้นะคะ แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้บริการส่งให้ฟรีพื้นที่ห่างไกล ไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้ และยังมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะมีค่าบริการบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ เป็นค่าบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะสำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกโอนนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับเล่มที่ 2 ของเรา ใบยาวอยู่ที่ 11.6 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่ปลอกคอเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ จะมีรอยของแหนบรถ Jeep ตรงนี้ที่เราทิ้งรอยไว้ให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ เพื่อที่จะได้สังเกตง่ายๆ และก็เป็นเอกลักษณ์ของแหนบร่องรถ Jeep นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 3 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 11.4 นิ้ว สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรานะคะ ตรงนี้ก็แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะทรงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้ทรงตามใจช่างไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าทรงอะไรแนะนำมาได้นะคะสำหรับ PPFC และก็งานเล่มที่ 4 ค่ะ ที่ยังคงเป็นแหนบร่องรถ Jeep อยู่นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11.7 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มีมากันทั้งหมด 4 เล่ม หมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับแหนบร่องรถ Jeep เนี่ยก็จะ ความคมนะหรือว่า การใช้งานเนี่ยพอๆกับเหล็กตลับลูกปืนเลยก็ว่าได้นะคะ และก็เป็นเหล็กที่หายากจริงๆค่ะสำหรับแหนบรถ Jeep ของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยมีเนาะหรือว่าไม่ค่อยนิยมใช้รถประเภทนี้จึงทำให้แหนบร่องรถ Jeep ตรงนี้นะคะค่อนข้างยากด้วย แล้วก็การใช้งานก็ใช้งานหนักใช้งานจริงได้สะดวกสบายนั่นเองค่ะ มาชมกับงานเล่มที่ 5 กันค่ะ เป็นงานเพื่อการเกษตรนะคะ ตรงนี้เป็นงานสั่งทำค่ะ เราก็เลยทำตรงนี้มาเลยออกมา 5 เล่มนะคะ ตรงนี้มีทั้งไซส์ใหญ่และก็ไซส์เล็กค่ะ ก็พกพาสะดวกได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงได้สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยจะไม่มีฝัก PVC แถมให้นะคะ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับงานฝัก PVC เนี่ย PPFC สามารถเพิ่มเติมอีก 100 บาทได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตรงนี้มาชมกับงานเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเราเป็นด้ามบ้องนะคะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วสันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.7 นิ้วและด้าม 5 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 จะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่มีนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานค่ะ เพราะว่างานมีดของช่างบอยประเสริฐแพทย์ตรงนี้รับประกันงานมีดทุกเล่มนะคะ แบ่งปันที่ราคา 850 บาทนั่นเองค่ะ มาชมกับงานเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับใบที่ 6 ของเราใบยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วสันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.9 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้วนั่นเองค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทค่ะ จะมีลายเส้นจางๆอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีแต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานหนักได้ อย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติและก็สะดวกสบายขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเราเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการต้านสนิมนะ และที่สำคัญค่ะ ความคมค่อนข้างยาวนานด้วยนะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่ 7 ของเราค่ะ ยังคงเป็นด้ามบ้องอยู่นะคะ เรียกด้ามบ้องอีโต้หัวตัดหรือเปล่านะคะ ทรงนี้ก็จะเป็นงานสั่งทำก็เลยทำมาเผื่อ PPFC อยากได้ด้วยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 7 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 8.7 นิ้วสันหนา 8 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 5.1 นิ้วค่ะ งานเล่มที่ 7 ของเราค่ะ แบ่งปันที่ราคา 600 บาทค่ะ งานเล่มที่ 7 ตรงนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ สำหรับงานเล่มไหนที่มีลายเส้นเราจะแจ้งไปในคลิปเลย เพราะว่าบางเล่มทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในวงด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะต่างกันตรงนี้นิดนึงค่ะ มาชมกับงานเล่มที่ 8 กันก่อนได้เลย ใบยาวอยู่ที่ 8.7 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 5.1 นิ้ว กับงานเล่มที่ 8 ของเราค่ะ ที่เป็นด้ามบ้องแบบนี้ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้ก็สวยงามนะ แบ่งปันกันที่ราคา 600 บาทถ้วนเช่นกันค่ะสำหรับ PPFC ท่านใดที่สนอกสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 เฌอเบลล์มีดดาบไทยใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน แอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 9 ของเราค่ะ ก็จะเป็นงานเหล็กรางรถไฟเป็นพ้าขอแบบนี้นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการใช้งานเพื่อการเกษตรโดยตรงนะคะสำหรับงานเล่มที่ 9 ของเราใบยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วสันหนา 8 มิล ใบกว้าง 3 นิ้วและด้าม 4.2 นิ้วค่ะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 750 บาทนั่นเองค่ะ เป็นงานเหล็กรางรถไฟนะคะ ตรงนี้ และกับงานเล่มที่ 10 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11.7 นิ้ว สันหนา 7 มิล ใบกว้าง 3 นิ้ว และด้าม 4.4 นิ้ว เล่มที่ 10 ของเราแบ่งปันที่ราคา 750 บาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็มาครบกันทั้ง 10 เล่มแล้วนะคะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหน ก็อย่าลืมค่ะ กดติดตามนะ กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ขอลาพี่ๆ FC กันไปก่อนนะ เดี๋ยวจะรีบเข้างานประจำนะคะ ตรงนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ